ซอสพิซซ่านะคะ ซอสพิซซ่าแล้วเราก็ราด อันนี้เราทำกินเองนะคะ จุกๆไปเลยนะคะ ใส่แบบไม่กัก ซอสพิซซ่านะคะ แล้วเราก็จะใส่มายองเนส แล้วเราก็จะใส่มายองเนส ใส่มายองเนสเสร็จ
มีพี่ครูด้วย
แล้วเราก็จะใส่ ไส้กรอก แฮมนะคะ พูดได้นะ
เห็น
ดูเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆรอทานนะคะ เพื่อนๆรอทาน ชีสจุกๆเลยค่ะ ว้าว น่ากินมาก
กดไม่หมดเลยอะ
พิซซ่า พิซซ่า ไม่ต้องถ่ายไม่ต้องได้
มันเป็นอย่างนี้ เป็นอย่างนี้ พิซซ่า
ยาลีน่าจะเห็นไหน
ตรงขอบมันจะกรอบมากเลย
อืม
อู้
เป็นเพราะหน้าหรือเปล่า
ชีส เดี๋ยวให้ดูชีสยืด ขนาดนี้เลย
รอนั่นยาก พูด มืออื่นกับมาล่ำบักเป้ พูดมือถึงไปสิมาเฮียนมือ
ชึบ
มือป้อนมือต้อน
ว้า ว
มีผู้
อู้
อีไว้ก็สิกินก็จะได้
เออผู้ใดขายให้ไปโหลดผู้ใดบ่ซื้อขายไปโหลดเบิ่งแล้วบ่คือแล้วเดี๋ยวไปกินไว้ในเงี้ยนบ่เคยอีก
เออบ่ได้คิดนำเลย
กินบ้าบ่ ว่ามันแล้วมื้อนี้พุ่นนี่ว่ามื้อ
ว้าว
มื้อนี้เฮ็ด มื้อนี้ห่อที่ผึ่งที่เทียนมื้อนี้ห่อบาตร
มื้ออื่นบวช
อึ๊บ
บ้านเฮาเธอ
เลี้ยงคนมื้ออื่น
มา
นั่นล่ะเลี้ยงแล้วก็บวช
เออ
แตะ
บวช
บวช
พอ
ก็เฮ็ดเฮ็ด
แล้วก็ หมอลำ
เอารีวิว ไป
หอมมากเลยค่ะพรีเซนเตอร์ต้องเข้าแล้วค่ะ
ค่ะ อ้าว เลือกเลยเอาชิ้นไหน
น่ากินมากเลยค่ะ เอาเลย ชิมเลยน้องแพรว
รอ
อ้าว
มันหอน แซ่บ
เอาหยิบเลยครับ เอ
มันหอน สมใจอยาก
าชิ้นไหนอ่ะเดี๋ยวแม่เอาชิ้นนี้ดีกว่า
มันร้อนมันร้อน
55 บาท
โอ้ตั้งไอ้นั่งตั้งไอ้
โอ้ย เราใส่ชีสเยอะนะครับ
หยุด
มันก็เลยเยอะไปนิดนึง อือหือ
สมใจอยากเอาเลย
อร่อยมาก
เออจะได้แบบ
อาม
หมดแล้ว
หยิบเลยคร
แล้วก็โค้งมัน
ชิ้นนี้เลัย
บ
ดอก
อู้ร้อน
ผู้ขายไปเลย
เอามือประคอง เอาทิชชู่มาประคอง
ร้อนมาก
เดี๋ยวขายออกไปเลย
โอเค ว้าว
กินมากเลย
หนูเอาอีกไหม ใส่หัวแล้ว อิ่มแล้ว
ไปแต่นอนอยู่
อี อร่อยมากค่ะ
ไม่ย่อย ขายอย่างบัดนี้
อร่อยมากเลยค่ะ
มากินพิซซ่าไม่ใช่อย่าง
ใครอ่ะ
ก็อิ่มแล้ว
เอามาตอนหนึ่ง เอามาถุงหนึ่ง
ก็ได้เลย นี่ยัง7 กิโลเลย บ่เอา
ร้อน
อ่ะหนูหงุดหยิบลูก
นั่นเสา
ว้า
เสามาแรง
ว โอ้ยแมลงวันไล่ของเขาด้วย เอาทิชชู่มาลองนะ ครับ อีเอาหมู
เปลี่ยนนี่คือดิ
เอาหมูรีวิวให้แม่หน่อย
นี่คือดิยังนี่สักจักโลนี่
เอาเร็วๆเพื่อนยังทำเลย
โอ้ยเดี๋ยวก็โคตรเปลี่ยนเอาไปยังบ่อยากต้ม
นะระวัง
โอ้ยแม่ค่ะ
หยิบเลยดิ
น้องแพรไม่กินแล้วเหรอ
หัวดีก็แม่ค่ะ
เอา
ที่ ขันมันไม่ใช่ว่าจานละ50ตัวเนาะ บ่อร่อยหรอกถ้าจะว่ากัน
โอ้ โอ้ พิซซ่า โอ้โห น่าอร่อยขอบคุณค่ะ
จานละ 50เท่าไหร่ไม่ใช่ว่าบ่อร่อยหรอกแล้วว่า
พิซซ่าจ้า อยู่ยั่ว ชอบแบบไหนเลือกได้เลย ทำกินเองอร่อยเวอร์วัง